วันนี้เรามาทำบุญไหว้พระที่วัดเทพิทักษ์ปุณณารามนะคะ อยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ทุกคนเราก็มา เห็นน้องนกยูงเขากำลังรำแพนอยู่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เขาเห็นตัวเมียด้านนี้นะคะ ทุกคนแล้วเขาก็แบบรำแพนให้เห็นนะคะ อวดความสวยงามของเขาค่ะ อยากจะโชว์ความสวยงามอยากอวดสาวว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าก็ไปแอบหลบมุมนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเขาหันมาแล้วนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูใกล้ๆนะคะ ทุกคน เขาก็ยังรำแพนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูใกล้ๆค่ะ มาดูความสวยงามของเขานะคะ หลังจากที่คลิปที่ผ่านมานะคะ เราก็เดินตามเขาเขาก็ไม่รำแพนให้ดูนะคะ ทุกคนมาเจอคลิปนี้เขารำแพนให้ดูนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน เพื่อนๆ คนไหนที่ดูคลิปแล้วสนใจอยากมาชมความสวยงามของนกยูงก็มาได้นะคะ ที่วัดเทพิทักษ์ปุณณารามอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ